สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ย่างว่าสันพี่น้อง โอ้โห
แต่รถเสียก่อน
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตรียม
ถ้าในใดเนื้อบอก
ขึ้นห้านพี่น้องค่ะ เตรียมซ้อมโชว์ใหม่
นี่ไงส่งเข้าไปในนี้แล้ว ดูบทพี่น้องนะแคปหน้าสุดท้ายพี่น้องดู นี่นะอันสุดท้ายหมอนดูอันนี้นะ มันอยู่หน้าสุดท้ายมันจะมีภาพ
พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมมาก อีหลากำลังเตรียมซ้อมพี่น้องค่ะ ซ้อมโชว์ใหม่ EP 2ซ้อม EP 2พี่น้องค่ะเข้มข้นแน่นอนเข้มข้นอย่าลืมกลุ่มปิดนะคะ
ข้างล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นเพราะเดี๋ยว
ต่อบทก่อน เราต่อบทก่อน
129 บาทวันนี้นะคะ กลุ่มปิด คุณครูมาแล้วค่ะ คุณครูขับรถมาเองเหรอ
ใช่อยู่บุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์ เมื่อคืนนอนอยู่บุรีรัมย์ สวัสดีค่ะพี่ต้น
คุณครูนะคะ คุณครูบิ๊กกี้พี่น้อง
ฟังไปแล้วว่าหลอก
เสียงมันเป็นจังไดคือ มันอัน เป็นเดือนแล้วแหมเศร้าเนาะ
คุณแม่
มันยังเหมือนอยู่เลย
ก็เห็นนั่นจอดเตอร์คอย
มัน เอาสี
ไม่เคยเป็น
คุณแพ้
เพิงต้องเพิงบ่
อุ้ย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 
เพิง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 เนี่ย
ต่อตาด้วย ไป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 
นี่ยัง
เพิง
ตาลายอยู่ไสอ่ะ
เพิงเพิง
เมื่อวานนี่แม่เห็นอยู่โต๊ะพ่อโจแม่ลืมบอก
สามซอกุ้ง
พ่อโจ
หลงหน้าหลงหลังแน่นี่ละ
อย่าลืมขอบคุณอย่าลืมขอบคุณ มืออื่นแล้วเด้มืออื่น
เอาเล่นมืออื่นป่ะ
แมน มืออื่นหนูไปอยู่แล้วหนูไปมืออื่นแล้ว
ผู้สิไปใช้ครับ
กูไปมองกูหาเห็นงาน งานกูเยอะงานกูเยอะ
ที่แรกวัน EP 2 EP 2
EP 2นี่มวนบ่มวนบ่รูดแต่ว่า
ขนาดซ้อมก็ยัง <laughs>
มันต้องเล่นบนเวทีถึงจะรู้ว่าสนุกหรือไม่สนุกเพราะว่ามันยังเป็น
มันยังไม่รวมกัน
มันยังกระจายกันอยู่ แล้วก็ใช้วิธีการซ้อมแบบ
ซ้อมไปซ้อมมา
ครูคะสำหรับเรื่องนี้
มันแต่ละคนจะไม่ได้ออกพร้อมกัน มันจะแยกกันออก ก็เลยจะไม่ได้ยากเพราะว่าถ้าเกิดฉากแง่นบอมันจะสียุ่งมันจะทำให้แบบว่า การรวมตัวของศิลปินเราเนี่ย มันจะยาก มันก็เลยต้องซ้อมเป็น part เป็น part เป็น part ไป
EP 2 เข้มข้นพี่น้องครับบ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอน
ประมาณนี้
EP แรกเท่าไหร่ EP 2
ครั้งแรกของน้องป๋อมแปมสำหรับการไลฟ์สดของ
สำหรับการที่เราจะรับบทบาทที่เราใฝ่ฝัน
ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแต่ก็ทำออกมาได้ดีแน่นอน
<laughs> เป็นบทบาทที่ใฝ่ฝันมาก เป็นอาชีพในฝัน
อาชีพไม่อย่างคะ
นักข่าว
<laughs> เราไปนะครับ อันนี้เป็นเบิร์ดอะไรนี่สมัยเฮดไลฟ์สดนี่เป็นแท็กซี่อะเป็นบอกไปยะต้น
เป็นแท็กซี่อกหักดอกแท็กซี่
เป็น
อกหัก
แท็กซี่เป็นฮอต
ก็ได้
บ่
ฆาตกรคุณ
ว่า
เป็นฮอต
โรคจิต
โรคจิต
โรคจิตโรคจิต <laughs>
โรคจิตฆาตกร
จะแล้ว พิธีกรคอนโดทำได้ได้ตรงถ่ายเนาะพิธีกร
ห่อน
เป็นถาดแท็ก
มาหอนก็รับทรัพย์พี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
โอ้ยแม่สวงแล้วก็หลายเลยแม่ดวงดีค่ะ
ฮะ
เอา
ก่อนก็ไม่ได้กินสร้างหมดเลย ใช่ถ้ามากินยังอยู่ค่ะ สร้างหน่อยนะ
สร้าง
กินสร้างก็บ่เหลือกิน
13
หายไปเตะบ้าง
เหลือคนนู่น
สร้างกัน 13
ไม่ได้กินโดนแล้วได้สร้าง
เดี๋ยว
คิ้วไทยลูก
เลขสร้างก็13 5393
ผู้ใดไทย้ผู้ใดจัดคิ้วลูกหล่ะ
โอ ย
อ๋อจะคิว
จ้า
อันนี้เส้นไรเส้นให้แม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ไปติดมาไล่ให้หนาเวทีแม่เห็นมาแล้ว
จ้า
เอาแฟนคลับตัวยงบุรีรัมย์
ก็จะย่องเลย
อ่าน
<laughs>
นั่นครับยิงย่งแล้วอ่ะ
ตัวยง
ต้นตัวยงบ่
เจ้าก็ได้เนาะเส้นได้ล่ะ
เล่นละจ้า
แล้วแม่ติดมาไล่มาแล้ว
ท้ายกล้องนายอยู่ปะ
โอ้ยแม่ไงในกระตีนหอนหัวจ้ะ
แม่
เออ
ท้ายรูปให้นะคะ
เออ
<laughs>
โอ้ยมันเห็นขนาดเนาะ
นี่ยังลูก
ที่นู่น
ก็ได้
แฟนคลับพลังเงียบ
อ
เรียบร้อยจ้า
ื
จ้าขอบคุณค่ะเอออีหลาแม่มีมาไล่มาแล้วเออนี่
ม ปื๊ดไดโนเสาร์
ตัวนึงอีก จ้าขอมาแม่
ไอทีตุ๊กตามาแล้ว
ใจเย็นๆจ้า
สวยงามมากจ้า
เรียบร้อยจ้า
มาปืนตุ๊กตานี่คือสิเต็มหมากหลากอยู่เนาะ
จ้า
ลาย
เอาเส้นไหนนะเส้นหลังโทรศัพท์
ลายแฮง
เอากล่องนี้เด้อ
ถ่ายรูปได้ลูกนี่เสือขายปะ
เอากล่องนี้ไทยอยู่บ้านโน้นหิวคนหลายแม่เขาบ่ได้
ป๊าดเพิ่นคือพากันโอบแป้งคักแท้
มันฮ้อนเนาะแม่เนาะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าสิโอมารับอีกมาแล้ว
ลงมา
<laughs>
ได้นะ ดีค่ะแม่
อุ๋งอิ๋งเตรียมตัว
ผู้หญิงโดนบวบตะเวนแท้
เรียบร้อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเพิ่นบ่นั่นดอกลูก อันนี้แม่ฮ้อนแม่เลยท่าสิดอก
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งมีคดีกับแม่ปอเดะแม่นบ่รูปที่ว่ามุยลุยนี่คือฝีมืออุ๋งอิ๋งแม่นบ่รูปแม่ปอ <laughs>
มาไล่เห็ดมาแล้วเหรอ
ดูสิ
พี่น้องเห็นรูปแม่ปออกโลกก็คือฝีมืออุ๋งอิ๋งเองค่ะ
เขามาใส่มือพอจะเกลียได้นะเดี๋ยวนี้แม่
มันหมาหน่อยที่พ่อ มันหมาน
เออเดี๋ยวเบิ่งที่พ่อสิให้ยี่หล่ะอวยพรก่อน เอาอวยพรก่อนเดี๋ยวเอา
พี่ใช่ไหม
คิดมาดผู้ใด
เดี๋ยวน้องอีกจักหน่อยน้องกัน
อวยพรพ่อพ่อแม่แม่
สอบน้ำก่อนเดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์
เดี๋ยวจะเอาให้ นี่พ่อพลัง
ได้ค่ะ
บู
โอ
พะนะ
้
ถึงกับร้องโอ้โห
อ่านบ่ออก
โอ้ยว่ามันได้เงินหลาย
อู้นี่อ่านบ่ออกว่าแม่นว่าอย่างนี้อู้อ่านบ่ออก
แม่อ๋อยแม่ปางทิพย์ จากฮ่องกง
พ่อหมา
แม่อ๋อย
<laughs>
<laughs> มาม่า
อุ้ยอ่านบ่ออกอีเลยพ่อ
พ่อจะอ่านหนูขอบคุณไปแม่อ๋อยแม่ปางทิพย์
มันซื้อรถที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณ
จาก FC พ่อจากภูเก็ต
โอ้ได้อยู่เนาะได้อยู่
แม่น้ององศา
ขอบคุณค่ะ
ตามียายแม่น้ององศาแม่เลิศแม่บุญเลิศ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณพ่อเจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพวันที่18 กุมภาพันธ์ปี69
แปด
ขอบคุณค่ะ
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 แม่สมใจแล้วก็พ่อพันธุ์ เดี๋ยวจะพูดประวัติแต่ละคนให้ฟัง
โอ
เหรอ
ว่าที่มา
้ย
ไม่
พ่อ
ที่มาคือเหตุผล
ประวัติคือสิพูดแล้ว
แล้วก็แม่ยา
รูปหลังผิด
ไม่เดี๋ยวหนูขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ที่มาของอุ้งอิง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อ
อวยพรให้เพื่อนโชคดีก่อน
เพิ่นว่า
แม่ FC ทุกคนนะจ๊ะที่โอนมาให้ล่ะ
หยอกพอดีดีพี่น้อง
พ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะจ๊ะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังสิ่งนั้นนะจ๊ะเด้อพ่อไม่ต้องอ่านประวัติก็ได้
ไม่พ่อจะเล่าประวัติให้ฟังพ่อพันธุ์นี่โทรมาร้องไห้ เพิ่นไปบนหัวหมูไป10 หัว
ป๊าด
ว่า ลูกชายเพิ่นไปบนให้หลานเพิ่นถือ10
บนตะปู
หัว บนตะปูว่าขันถือทหารสิให้
สิบหัว
หัวหมู 10 หัว
หมายถึงว่าเขาได้ใบแดง
พอ
พอ
อันนี้เป็นไง
ไงเลยว่าสาธุเด้ออุ๋งอิงขันหลานพอ บ่ถือทหาร พอสิให้มาไล่ลาปรากฏว่าหลวงปู่น่ะเจ้าปู่น่ะแพ้อุ๋งอิง เพราะว่าจับถูกใบดำ
หมายถึงว่าบนแข่งกันสองคน
คือบอกว่าจะสิจับได้ใบแด
อ่ะฟัง
ง
คราวนี้แม่สมใจนี่หายป่วย ส่วนแม่บุญเลิศก็หายป่วยเหมือนกันแม่น้ององศาก็เหมือนกัน แล้วก็ มี เจ้าภาพได้ถูกหวย3 ตัวตรง
อุ้งอิงไปบอกพะนะ
อุ๋งอิงไปบอก
ไปตอนไหน
บอกในฝัน
เอาฟังจะบอกอันนี้เป็นด็อกเตอร์ครับเป็นด็อกเตอร์เป็นพระครูด้วย
ป๊าด
เพื่อนบอกว่ามันนั้นมาจ้างงานกับแม่นุชพอจ้างเสร็จปั๊บเลยกลับไปนอน
คนขี้ลุกอีกแล้วพี่น้อง
กลางคืนมาฝันว่ารถอุ๋งอิงขี่รถตู้ไปจอดอยู่ข้างกุฏิเพิ่นปั๊บ ลงรถมานมัสการ
โอ
พระอาจาร้ย์ อ่านเวทีอยู่ทางไหนจ้าพะนะ
คนขี้ลุก
อุ๋งอิงไปถาม เอา เวทีทางไหนลูกเพิ่นว่างานบุญเดือน4วันที่18
เลขออก 418 ว่างั้น
บอกอุ้งอิงน่ะ
โอ้ย
เงิน
สี่สามตัว
มันบ่แม่นงาน
4
มันบ่แม่นงานมื้อนี้
481
481 เออ
งาน วันที่18บุญเดือน4ปี69ได้ลูก
จ้า
อีหลามาจะได้มื้อนี้พะนะ ก็เลยว่าเอาตื่นขึ้นเลยว่าบุญเดือน4วันที่18เดือนกุมภา เป็นบุญเดือน4เพิ่นเลยซื้อ418เพิ่นเลยฝากมา 1,000 คะแนน
ป๊าด
รวมเบ็ดเสร็จมื้อนี้ก็ได้เท่านี้เลยพอสินับเงินให้
จ้าขอบคุณค่ะ
พี่น้องขนลุกขนเบิ่ง
มาเอาเงินมาให้ลูกสาว
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนพ่อ
อุ้ยกับเขาฝันเอื่อยไปทัวร์คือกัน <laughs> ออกอีหลีหน่อย42เด็กเยซื้อบ่ถือ แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องค่ะ
เขาอีหลาย